ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะครับ และผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับการเรียนภาษาไทยกับครูแบงค์เรื่องสระอ นั่นเองนะครับสระอนี่เดี๋ยวเรามาพบกับบทเรียนเลยนะครับ สระอนะสระอมีรูปร่างแบบนี้ก็คือออ่างเพียง ตัวเดียวนะครับแต่ ขีดนี้คือใส่พยัญชนะนะนี่เช่นตัวนี้เลย สระอออกเสียงว่า อนะลูกอเสียงยาวนะอ อคำนี้นี่ข้างหน้านี้ที่ครูขีดเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้คือพยัญชนะ นะ พยัญชนะเราก็จะจับมาใส่ได้หลายตัวทุกตัวเลยนะครับ เช่นกอกขอขงองปอปเป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในบทเรียนกันเลยครับ สระอนะรูปร่างของสระอก็จะเป็นแบบนี้นะออกเสียงตามนี้เลยอ นี่ เพิ่มไป พบกับพี่ไก่ <laughs> พี่ไก่ของเรานะครับกอไก่ของเรา กอไก่บวกกับสระอก็จะเป็นกอ กอนั่นเองนะง่ายไหมลูกคำนี้นะเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะที่เราต้องอ่านได้นะครับ ที่เราอ่านได้กันอยู่แล้วก่อนที่เราจะมาอ่านสระอย่างอื่นก่อนที่เรายังไม่รู้ตัวใช่ไหมลูกว่าเรารู้จักสระอมาก่อนใครเลยก่อนสระอาก่อน สระอะซะอีกนะสระอนี่เรารู้จักก่อนเลยนะครับกอ กอ โอเคต่อไป เงาะก็ต้องเป็นตัวอะไรลูกครูเปลี่ยนจากงูเป็นเงาะก็คือตัวงอ งองูนั่นเองงองูบวกกับสระอเป็นงออ งอนั่นเองนะงอนี่งอนี่ตรงนี่งอ โอเคนะครับ งอต่อไป จอจานใช่ไหมใช่ป่ะเฉลยใช่ด้วย จอจานนะครับจานบวกกับจอบวกกับอ สระอเป็นจออ จอนั่นเองนะครับ จอ จอก็คือปีนักษัตรปีหนึ่งที่ เป็นปีจอก็คือเป็นตัวแทนของปี สุนัขหรือปีหมานั่นเองนะครับเป็นปฏิทิน12ปี ที่เดี๋ยวต่อไปเราจะได้เรียนรู้เป็นความรู้รอบตัวนะครับ ต่อไป ลิงเจ๊กเจี๊ยกตัวนี้คือ ลอ ลิงนั่นเองนะลิงบวกกับ สระอก็จะได้คำว่าลออ ลอนั่นเองนะสระอบวกกับอะไรก็จะได้ตัวมันเองนะครับลอลิงงองูจอจานบอใบไม้พอพึ่งปอปลา ต้องเริ่มจากอนะ คำนี้เป็น คำนี้นักเรียนควรรู้ไว้นะครับ อ่ะหอหีบ หอหีบบวกกับสระอก็จะได้ หอ อะไรเนี่ยหอหีบใช่ไหมหออ หอนะหอบวกกับอก็จะเป็นหออยู่ดีหออ หอนะครับเดี๋ยวเรามาออกเสียงกันเดี๋ยวเรามาทบทวนกันเลยนะครับส่งท้ายแล้ว เดี๋ยวนะพร้อมกันนะ1 2 3กอ ก กอ กงอ ง งอ ง จอ จ จอ จ ลอ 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 หอ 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 อ หอ เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับภาษาไทยกับครูแบงค์เรื่องสระอนะ ให้นักเรียนเรียนรู้ไว้นะครับสระนี้ไม่ยากจนเกินไปนะครับให้นักเรียนเขียนทั้งหมด นะนี่คำที่ขึ้นอยู่นี่แหละลูก เขียนคำพวกนี้ นะลูก กอไก่งองูจอจานลอเรือหอหีบลงในสมุดแล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มของเรานะครับเดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจนะลูก นะก็คลิปนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสระตัวหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ